โอ้โหมาเพียบเลย
มันไม่จบเปี้ยเปี้ย
ค่อยๆค่อยๆเบา
พอพอพอ
มาด้วย
มานี่บุ๋มมาทางนี้ เดี๋ยวแป๊บเอง เอาตัวใหญ่แค่ไหน
ๆตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
เดี๋ยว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 
ลงต่ำกว่านั้น
ตัวสามโลอะตัวสามโลอะเร่งละเร่งเร่ง
โอ้ยอาหารมันไปทางนู้นหมดแล้ว
โอ้ตัวเช้าไม่ได้กินหรอกพี่
โอ้ย
มา
คนที่ไหนอะโอ้เอาลงมาลงมาแล้ว
หัวทิ่มหัวทิ่ม
พี่พี่คนที่ไหนทำไม่ได้พี่
ดูไหม
ไม่โดน
เล่นไปนะเล่นไปเล่นกันไปก่อนนะลงช้าก่อนนะ
ระวังท่อนะพี่ท่อมันมันไอ้นี่เลยแหละ
ไม่โดน
ได้กี่ตัวแล้วเนี่ย
ไหนมา
ยังไม่ได้สักตัวเลย
อย่างนี้พี่ใจเย็นมันต้องใจเย็น
ตามบอกเลยเนี่ย
มันต้องอันนี้ออกมา แกชื่อพันหม่องมด
ๆใจเย็นๆต้องใจเย็นๆเดี๋ยวนะใจเย็นๆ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 โอ้ยอย่าเพิ่งเรียกแม่ครับต้องใจเย็นๆ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวใหญ่อยู่นี่นี่นี่ อุ้ย
โอ้น้ำเข้าหมู่บ้านท่วมบ้านพอได้หาปลาเลยครับปลามาเลยครับ
แล้วมันต้องตื่นอะไร
มันเห็นคนนี่แหละ
เดี๋ยวขอขึ้นก่อนขอขึ้นก่อน
เอาขึ้นดีกว่าพี่แล้วมาจากข้างล่างมาข้างบนดีกว่า
ขอขึ้นก่อน มันไม่ทำอะไรหรอก
ต้องลงไวๆเลยพี่ทุบเลยอ่ะนั่นแหละทุบเลยนั่นแหละ
ต้องเร็วกว่านี้พี่
ได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้หรอกช้าไม่ทัน
เออ ได้แล้วพี่ยังไงก็ได้ถ้าไม่ได้พี่ไม่พี่ไม่ต้องทำมาหากินแล้วอ่ะ
ได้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 
มือนะเอา
แล้วจับพี่กาจับเปล่าแค่นั้นแหละ
ไม่กล้า
นั่นเห็นไหมบุ๋มมาบุ๋มลงมาผมบอกคนประเภทนี้มีคนเดียว
น้ำมันเยอะน้ำมันเยอะจะจับได้ไหมครับเนี่ย
อืม เอาบุ๋มจับยังไง
โอ้ตัวใหญ่
อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นให้นะ
จะจับมันยังไงอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไมพี่วุฒิให้เมียมาจับทำไมพี่วุฒิไม่มาจับ
ลงช้าอยู่ครับ
อ๋อ
เอากี่ตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งนะมันมีสองตัวค่ะ
เอาสองตัวเลยเนี่ย
เออ ใหญ่ครับไหนโชว์หน่อยโชว์หน่อย
บ้า
เอ๊ะนี่ครับจับ
อุ้ยมีสองตัว
จับปลามือเปล่าครับน้ำขึ้น
อุ้ยมีสามตัวนู่นน่ะ
สามตัวครับท่านผู้ชม
บุ๋ม
บุ๋มอย่าโยนเยอะอย่าโบน
จับได้ไหมคะ
มีสามตัว
อย่าโยนแรง
ได้ไหม
อืม
อันนี้ปล่อยเนาะ
ปล่อยค่ะ ปล่อยตัวเล็ก
ตาย อุ้ยกระเดือดโอ้มีสี่ตัวเด้เนี่ย
สี่เหรอ
ตัวตัวเล็กนะคะ
ใช่
หนึ่งทีเราได้สี่ตัวเลยนะ
ใช่
ตัวใหญ่เลยครับ
มีตัวใหญ่ตีตัวใหญ่อยู่นี่เอาตัวใหญ่อยู่นี่
โอ้
พี่เอสพี่เอสจะจับได้ไหมเมื่อกี้บุ๋มจับนะ
เดี๋ยวจับได้ ไม่เอา
อุ้ยตัวใหญ่พี่เอสโชว์โชว์โชว์ please show me
เอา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 กระมังกระมังมา
พี่เอสโชว์
เอา
โชว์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 
หน่อย แจ๋วไป
ทอดทอดทอด
อ่าต่อเฮ้ยไม่ต้มต้มครับต้ม
ทอดทอด
ผมต้มครับพี่ผมชอบต้มครับพี่
เดี๋ยวดูก่อนตัวนี้น่าจะเล็ก
โอเคครับ
เดี๋ยวนะอุ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่
เพื่อนตู
เอาเอาเอาสักสี่ห้าตัวไหมคะ
รายใหญ่ครับ
ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่
ครับ เอาอีกแหหนึ่งเรื่อยๆครับ
ตัวตัวนี้เล็ก
โคกน้อง
ปลากินไม่หมดนะไม่ใช่เอาไปแบบนี้นะ
อุ้ยใหญ่อุ้ยใหญ่ไม่อะไรกัน
ตัวเล็กตัวเล็ก
นี่ใหญ่อยู่นี่
นะโอ้ยได้สี่ตัวเลยเหรอ
ใหญ่ใหญ่ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ห้าห้าห้า
อืม ห้าเลยเหรอ
วันนี้เล็ก
นี่เอาแค่นี่หวาน
เล็กค่ะ
ไม่เอาพี่จะบอกนะว่าได้ห้าเมื่อกี้ได้สี่ตัวแล้ว
เดี๋ยวดูก่อนตัวนี้ใหญ่หรือเล็กวะโอ้ใหญ่ตัวนี้ใหญ่
ไหน
ใหญ่จริง
ก็ได้ได้ทั้งหมดหกตัวครับท่านผู้ชม
โอ้โหอันนี้ใหญ่กว่าเพื่อนเลย
ใช่เหรอ
ใช่
พี่พี่ทำไหนพี่ทำหน้าดิใหญ่
ใหญ่กว่าเพื่อนเลยเนี่ย ใช่
ใหญ่
ใหญ่จริง
เออเฮ้ย โอ้ยใหญ่จริงครับ เสร็จแล้วครับเรียบร้อยวันนี้ก็
อีกสองตัวค่ะ
คลิปนี้ก็ขออำลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ก่อนครับ
อีกสองตัวอีกสองตัวนะ
อ่าได้ฮะได้ได้ทั้งหมดหกตัวนะครับ ตัวใหญ่อยู่สามตัวก็ช่างตูไหน
ขึ้นก่อนหมูขึ้นก่อน
เพื่อนวุฒิทักทาย FC ชินโจหน่อย
ครับสวัสดีครับทีมงานพันว่องครับ ครับ โอเคครับ
ฝนตกครับท่านผู้ชมครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
โอเคครับนี่ครับอันนี้ครับ
ไม่แล้วไม่ลง
บรรยากาศโคกหนองนาชินโจครับท่านผู้ชมเห็นไหมเรือ ไม่ได้ใช้นานนะเดี๋ยวต้อง
ก็ไม่ใหญ่นี่
มันพ่อไหม
เอา อะไรออก
เดี๋ยวดูก่อน
วันนี้ทริปนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนตู่นะครับ มาเชื่อมสเตนเลสอ่าด้านดาดฟ้าให้ครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับคลิปนี้สวัสดีหน่อย สวัสดีท่านผู้ชมหน่อย
ได้ไหม
เพื่อนตู่สวัสดีท่านผู้ชมหน่อยสวัสดีครับ
โอ้ตัวนี้เล็ก ตัวเล็ก ตัวเล็ก
ยังต่อสู้กันอยู่ครับสวัสดีครับ เจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ。